สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชิลๆแล้วนะครับ ที่ชายหาดส่วนตัว modelsbeach เป็นหาดส่วนตัวเลยนะบรรยากาศดีแล้วก็มีวิวถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆมีโอกาสอย่าลืมมานะครับที่หาดเจ้าสำราญนะครับ แล้วก็มีที่พักบริการด้วยแล้วก็ที่ถ่ายรูปเช็คอินเยอะแยะเลยเซลฟี่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> เพื่อนดูแล้วสวยงามสวยงามนะครับมีจุดไหนที่เพื่อนอยากถ่ายรูปจะกลิ้งจะนอนจะยืนจะโดดได้ตามสบายนะครับ เรามีหาดส่วนตัวของเราเอง โอเคครับสวัสดีครับ